สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเด็กหญิงปันธาศรีงาม
ผมเด็กชายยนภัสดีผาง
วันนี้พวกเราเป็นผู้ประกาศข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563
ในช่วงที่มีการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา 2563 SATIT KKU GAMES 2020
วันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษา ศึกษาศาสตร์ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายใน ประจำปีการศึกษา 2563 SATIT KKU GAMES 2020 เป็นวันที่ 4 ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 40 นาที นักกีฬา สตาฟสี กองเชียร์ของแต่ละคณะสี เข้าแถวรวมกันเพื่อทำกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ ฟังข่าวประชาสัมพันธ์ และการนัดหมายต่างๆ จากอาจารย์ และสตาฟสี เวลา 8 นาฬิกา 40 นาทีเป็นต้นไป นักกีฬาของแต่ละคณะสี แยกย้ายลงแข่งขันกีฬาแต่ละชนิดตามสนามต่างๆ
การแข่งขันกีฬาภายในจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ณ สนามกีฬาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษา ศึกษาศาสตร์ โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ระดับ คือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีอยู่ 4 คณะสี ได้แก่ คณะสีน้ำเงิน คณะสีแดง คณะสีเขียว และคณะสีม่วง ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีอยู่ 5 คณะสี ได้แก่ คณะสีน้ำเงิน คณะสีแดง คณะสีเขียว คณะสีม่วง และคณะสีเทา ซึ่งคณะสีเทาเป็นคณะสีของอาจารย์ บุคลากรของโรงเรียนสาธิต ร่วมเล่นกับนักเรียนเพื่อสร้างสีสันในการแข่งขัน ในวันนี้มีการแข่งขันชิงชัยอยู่ 3 ชนิดกีฬา ได้แก่ 1. ฟุตบอล 2. วอลเลย์บอล และ 3. แชร์บอล ขอเชิญทุกท่านร่วมชม ร่วมเชียร์ ร่วมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
เอาไว้นี่ เอาเลขเข้ามาแล้ว รอบนี้สาวบางคน ยิ้มก็หน้าคมเชิงงามเชิงตาสาวบางคนคนจริง
ระวังอย่าเหยียบเส้นขาว ทำไมกล้องมันโยกไม่ได้อะ ครับ
อาจารย์นิเชียเคยฟังหนูร้องเพลงแล้วเพราะที่สุดในสามโลก
ไม่แล้วบอกด้วยนะครับฟัง ไม่เป็น
พบกับการรายงานข่าวสาธิตศึกษาศาสตร์ News Update ได้ในวันถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ